ครับ จุดแรกนะครับที่ผมอยากจะนำเสนอในวันนี้นะครับก็คือตัวรถยนต์รุ่นใหม่ของเรานะครับคือ Stargazer X นะครับ ข้อมูลข่าวสารเราส่งทาง Press Release ไปแล้ววันที่ ยี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะเน้นในวันนี้ก็คือว่าตัว Stargazer X คันนี้นะครับ เครื่องยนต์นะครับคือเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้าอย่างที่เราทราบกันดีนะครับ จุดที่มีความแตกต่างของ Stargazer X เมื่อเทียบกับ Stargazer รุ่นก่อนหน้าที่เราเปิดตัวไปแล้วเมื่อหกเดือนที่แล้วเนี่ยก็คือจะเป็นพวกบอดี้ภายนอกนะครับ กันชนหน้ากระจังหน้าใหม่นะครับรวมถึงสปอยเลอร์ด้านข้างและด้านล่างก็ใหม่ และที่หลาย ๆ ท่านอาจจะไม่สังเกตนะครับก็ตัวฝากระโปรงเนี่ยก็ใหม่ด้วยนะครับตัวเดิมเนี่ยจะเป็นตัวที่ฝากระโปรงราบเรียบนะครับแต่ตัวนี้ก็จะมีสันนูนขึ้นมานะครับเพื่อมีความดุดันเคร่งขรึมมากยิ่งขึ้นนะครับ ด้านข้างทั้งหลายเนี่ยนะครับตัวคิ้วขอบสีดำทั้งหลายเนี่ยก็ออกแบบมาใหม่นะครับแล้วภายในเองนะครับตัวเบาะนะครับก็จะเป็นเบาะที่มีขลิบแดงนะครับเพิ่มส่งเสริมความเป็นสปอร์ตมากขึ้น Stargazer X นะครับจะเป็นรถแบบหกที่นั่ง captain seat นะครับบริเวณแถวสองเป็นรถแบบ captain seat นะครับซึ่งยังถือว่าเป็นเอ่อ เอ็ม พี วี เป็น บี เอ็ม พี วี เพียงรุ่นเดียวในประเทศไทยที่เป็นรถ captain seat ในแถวที่สองแบบนี้นะครับถือว่ายังเป็นจุดเด่นเป็นอย่างมากนะครับ ส่วนที่เราใส่เพิ่มมาสำหรับรถคันนี้นะครับก็เห็น คน ลูกค้าทั้งหลายเนี่ยชอบเข้าไปคอมเมนต์กันนะครับว่าคัน เบรกมือเนี่ยของรุ่นเก่าเนี่ยมันเกะกะเหลือเกินคันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราใส่เป็น อี พี บี มาให้แล้วนะครับ Electronic Parking Brake นะครับซึ่งพอใส่ Electronic Parking Brake ก็จะได้ Disc Brake หลังมาด้วยนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำสั้นๆแค่นี้สำหรับ Stargazer X นะครับเดี๋ยว จุดที่ผมอยากจะพาเดินต่อไปก็คือใน Customer Lounge ครับเราไปดูกันว่าตะกี้ที่ผมนำเสนอไปนะครับว่าเรามีเตียงนวดเซราเซมนะครับของเกาหลีหกเครื่องแรกในประเทศไทยเป็นยังไงตามผมมาดูเลยนะครับเชิญครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ H-Space Center ในส่วนแรกในการเดินทัวร์ของเราในวันนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้จะเป็น Customer เรานะครับสำหรับคนลูกค้าแล้วก็พี่ๆทุกท่านที่เข้ามาใช้บริการในในพื้นที่ H-Space ของเรานะครับ พื้นที่รับรองลูกค้าของเราจะมีความพิเศษก็คือจะแบ่งออกเป็นสองส่วนอย่างที่ทุกท่านเห็นทางด้านหลังจะเป็นพื้นที่รับรองนะครับ และพื้นที่ตรงนี้เรียกว่าเป็นพื้นที่สำหรับมาผ่อนคลาย relax relax ที่สุดนะครับ ในพื้นที่ห้องนี้จะเป็นในส่วนของเก้าอี้นวดนะครับ เป็นยี่ห้อเซราเจมนะครับ เป็นของเราจะเป็น เจ้าแรกที่นำเข้ามาที่อยู่ในตรงนี้นะครับผมในส่วนของ Product ที่นำเข้ามาจะเป็นเก้าอี้นวดในรูปแบบนอนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวถ้า Product เดี๋ยวจะรบกวนทางทีมเซราเจมมา present ให้พี่ๆทราบนะครับว่าความสะดวกสบายหรือว่าความ relax ที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่นี้เป็นยังไง เดี๋ยวรบกวนทางพี่ๆเซราเจมมาให้ความรู้เกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ อันนี้ข้าวเป็นตัวแทนจากบริษัทเซราเจมไทยแลนด์นะคะ ก็คือเหมือนบริษัทเซราเจมเนี่ยก็เป็นบริษัทจากประเทศเกาหลีใต้นะคะ แล้วก็เพิ่งมาตั้งสาขาที่ไทยค่ะ จริงๆเราเข้ามาไม่นาน แล้วก็จริงๆที่เนี่ยค่ะที่ฮุนไดไทยแลนด์เนี่ยค่ะ ก็คือจะเป็นการจัดเป็น distributor ก็คือจัดวางเป็นที่แห่งแรกเลย แล้วก็นำเข้ามา หก เครื่องด้วยกันนะคะ ให้ทุกทุกท่านเนี่ยได้สามารถมาทดลองใช้ได้มาทดลองนวดได้นะคะ จุดเด่นของตัวผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ ก็คือเราจะเป็นเครื่องนวดความร้อนอัตโนมัติที่จะดูแลในเรื่องของกระดูกกระดูกสันหลังของทุกท่านนะคะ ก็คือของเราค่ะมีทั้งโปรแกรมให้เลือกให้สามารถนวดได้นะคะ ทั้งหมด สิบสอง โปรแกรมด้วยกัน แล้วก็สามารถปรับระดับความแรงในการนวดอะค่ะ สามารถเลือกได้ถึง หก ระดับด้วยกัน แล้วก็ของเราค่ะจะมีเป็นตัวรีโมทคอนโทรลค่ะที่ทุกท่านอะสามารถปรับไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิความร้อน หรือว่าระดับความแรง หรือว่าเสียงเพลงเพื่อการ therapy เพื่อความผ่อนคลายนะคะ ได้ตามสะดวกตามชอบเลย อันนี้ถ้าทุกท่านนะคะสนใจสามารถทดลองกันได้เลยนะคะ
เครื่องด้านหลังนี่คืออะไรบ้างครับ
สำหรับเครื่องด้านหลังนะคะจะเป็นตัวนี้ค่ะจะเป็นเครื่องที่ช่วยการวัดความดันค่ะ ทุกท่านก็คือสามารถมาลองวัดได้เลยแล้วแล้วของเราค่ะจะมีเหมือนตัวชาร์ตที่บอกเป็นตัวเลขว่าระดับไหนก็คือความดันปกติอยู่ในขั้นที่ดี หรือว่าอันไหนนะคะเสี่ยงต่อควรจะดูแลรักษาสุขภาพมากขึ้นอะไรอย่างนี้ ส่วนตัวเครื่องถัดไปนะคะจะเป็นเครื่องเหมือนวัดดัชนีมวลกายค่ะจะออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ไขมันเปอร์เซ็นต์กล้ามเนื้อเอ่อน้ำหนักส่วนสูงนะคะแล้วก็จะเป็นค่า บี เอ็ม ไอ ออกมาด้วย
เครื่องตัวนี้โด่งดังมากในเกาหลีนะครับ แล้วก็ราคาสูงมากๆนะครับ แต่เราก็เอามาบริการกับลูกค้าฮุนไดในประเทศไทยครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเดินตามไปจุดต่อไปนะครับ ครับบริเวณด้านบนนะครับชั้นสองเนี่ยด้านซ้ายมือจะเป็นออฟฟิศนะครับ ซึ่งทีม After Sales จะนั่งทำงานอยู่ที่นี่นะครับ ส่วนที่ผมอยากจะแนะนำต่อไปนะครับ ก็จะเป็นคุณประกิตนะครับ คุณประกิตเป็น Head of Section นะครับของ Training นะครับ เป็น Training Manager ของเรา เดี๋ยวคุณประกิตจะนำพาชมในส่วนของ Training Facility ของเรานะครับ
ขอต้อนรับสู่ Hyundai H-SPACE Training Center นะครับ หลังจากนี้ผมจะพาแนะนำว่าในส่วนของ Training Center ซึ่งเราจะแบ่งเป็น สอง ชั้น ชั้นบนคือเราใช้ในส่วนของการฝึกอบรม ทั้งด้าน sales service แล้วก็การประชุมของ Dealer Conference ในอนาคตนะครับ ถ้าติดอะไรเชิญด้านนี้ครับ
ครับ
เรียนเชิญด้านในได้เลยครับ อันนี้เป็นส่วนของห้อง Conference Room นะครับ ซึ่งห้อง Conference Room สามารถจุผู้เข้าอบรมหรือสัมมนาได้ถึงประมาณ สามสิบ ท่านถึง ห้าสิบ ท่าน นะครับ โดยคอนเซปต์ของห้องก็จะลักษณะดีไซน์เป็นคอนเซปต์เดียวกับทาง ฮุนได มอเตอร์ นะครับ ซึ่งคอนเซปต์ของบรรยากาศในห้องก็จะอยู่อารมณ์ที่ให้ความผ่อนคลายสะดวกสบาย นะครับ ห้องนี้นอกจากใช้ในการทำ Dealer Conference แล้ว เรายังใช้อบรมหรือสัมมนาในกลุ่มใหญ่ๆ ในขนาดพื้นที่ สามสิบ คนได้อย่างสบายๆนะครับ ระดับนี้เราเรียกว่าห้องในระดับไซส์กลาง นะครับ ถัดไปอีกห้องหนึ่งนะครับ ด้านข้างจะเป็นห้อง training ขนาดใหญ่ นะครับผม เดี๋ยวผมขอเชิญ ห้องถัดไปครับ สวัสดีครับ อันนี้คือห้อง training นะครับ ห้อง training ขนาดใหญ่ ที่อยู่ในส่วนของ ฮุนได H-SPACE นะครับ พื้นที่ของห้องขนาดนี้สามารถจุได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบห้า ท่าน แต่ในเบื้องต้นเราจะเป็นกลุ่ม conference เล็กๆ หรือว่า training ของพนักงานขายเล็กๆ ก็อยู่ประมาณ ห้าสิบ ท่าน นะครับ นอกจากนี้ในอนาคตหากเรามีความจำเป็นต้องใช้พื้นที่ส่วนนี้นะครับ เราสามารถแบ่งปลีกย่อยเป็นสามห้องเล็กๆ ในการจัดสัมมนาหรือว่าอบรมขนาดเล็กได้นะครับ โดยแต่ละห้องก็จะจุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ท่านได้นะครับ นี่คือในส่วนของ Training Conference แล้วก็ Training Room ขนาดใหญ่นะครับ หลังจากที่ทุกคนอบรมเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะพาคุณไปสู่ห้อง Training Lounge ซึ่งอยู่ติดกันกับห้องด้านข้างนะครับ ขอเรียนเชิญครับ อันนี้คือ Training Lounge นะครับสำหรับให้กับผู้อบรมผู้เข้าสัมมนาต่างๆนะครับ โดยในคอนเซ็ปต์ก็คือดีไซน์ที่แบบเรียบง่ายสะอาดตานะครับ แล้วเราก็จะแบ่งออกเป็นกลุ่มเป็นสัดเป็นส่วน เพื่อให้ผู้เข้าอบรมได้พักผ่อนในยามที่ช่วงเบรก หรือว่าบางครั้งเรามีกิจกรรมที่จะต้องมีการจัดสันทนาการหรือสัมมนาอะไรเราใช้สามารถใช้ function room ห้องนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนั้นเราก็ยังมีพื้นที่ด้านหลังสำหรับโชว์ในส่วนที่เป็นคอลเลกชันหรือว่าถ้วยรางวัลต่างๆในอนาคตนะครับ ส่วนผนังอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะติดตั้งจอมอนิเตอร์จอจอทีวีขนาดใหญ่ เพื่อใช้ในการแสดงในส่วนของเทคโนโลยีต่างๆ ให้กับผู้เข้าอบรมได้รับทราบว่ายานยนต์ของฮุนไดมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างในเทคโนโลยีในอนาคตนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันที่ชั้นสองก็มีประมาณนี้นะครับ
เพื่อไปชม Morning and Paint นะครับ
สวัสดีครับ ผมดูแลในส่วนของ อางาน Retail Service นะครับ แต่ณพื้นที่ตรงนี้ที่เรายืนกันก็คือ ศูนย์บริการซ่อม ตัวถังและสีนะฮะ มาตรฐานฮุนไดนะครับ บนพื้นที่ทั้งหมดในนี้นะฮะ หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตรนะครับ นะ ซึ่งมีทั้งหมดประมาณ สิบสี่ ช่องซ่อม นะครับ สามารถรองรับรถนะครับ ต่อเดือนประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ คัน ต่อเดือนนะครับ นะ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง เราใช้สีนะครับ ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมก็คือสีสูตรน้ำนะครับ อันนี้ซึ่งจะไม่ทำลายมลภาวะเป็นพิษ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง นะฮะ เรา เน้นเรื่องอะไหล่ต้องเป็นอะไหล่แท้ฮุนได ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะฮะ แล้วก็ห้องอบสีเรามีสองห้อง นะครับนะห้องอบสีนี่ เรามีตัวกรองก่อนจะปล่อย มลพิษขึ้นทางอากาศนะ ซึ่งไม่เป็นอันตรายกับสิ่งแวดล้อมนะครับ
ถือว่าเป็นที่ที่ผืนใหญ่มากๆนะครับริมถนนวิภาวดีนะครับ ของ Part Warehouse แล้วก็เป็น Part Distribution Center ของเรานะครับ ผมขออนุญาตแนะนำคุณกิติศักดิ์นะครับจะเป็น Head of Section ในส่วนของ Part ทั้งหมดของเราครับผมเชิญครับ
ครับ ครับ สวัสดีนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Part Distribution Center นะครับหรือชื่อย่อว่า พี ดี ซี นะครับ เรามีพื้นที่ area นะครับของนะครับ warehouse นะครับ ทั้งหมดประมาณ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร นะครับ เราเก็บนะครับสินค้านะครับหรือว่าพื้นที่อะไหล่นะครับ มากกว่า หนึ่งหมื่น รายการ นะครับ มากกว่า ห้าแสน ชิ้น นะครับ มูลค่านะครับสินค้าปัจจุบันของเรานะครับ นะฮะประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับ ที่พวกท่านเห็นนะครับนะฮะเรามีทีมงานนะครับใน warehouse เรานะครับ นะครับประมาณ สิบเจ็ด ท่านนะครับนะฮะซึ่งมีประสบการณ์ทางด้านเกี่ยวกับอะไหล่โดยตรงนะครับ นะฮะ นะครับรวมถึงนะครับเรานะครับเรามีการรองรับจัดส่งอะไหล่ นะครับไปยัง dealer นะครับสองรอบนะครับต่อวันนะครับหนึ่งรอบสำหรับ dealer กรุงเทพและอีกหนึ่งรอบสำหรับ dealer ต่างจังหวัดนะครับ นะฮะตอนนี้ที่พวกเราอยู่เนี่ยเป็นพื้นที่ปกติแล้วจะเป็นพื้นที่ในการ ที่เราจัดสินค้าแล้วก็แพ็ค นะครับ แต่เนื่องจากว่าวันนี้ ที่ที่มาเยี่ยมนะครับ ทางเราเลยต้อง move นะครับไปใช้ area อื่น นะครับนะประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ
พื้นที่นี้นะครับจริงๆแล้วในปัจจุบันเนี่ยนะครับเราได้มีการพัฒนาปรับปรุงนะครับในเรื่องของความพร้อมของอะไหล่ขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ แล้วก็เราตั้งเป้าหมายไว้ว่า ภายในเดือน สอง เดือนนี้นะครับ เราจะสามารถส่งอะไหล่เป็นเขาเรียกว่า part fill rate นะครับ หรือว่า first pick นะครับ การจ่ายอะไหล่ครั้งแรกตั้งแต่ที่dealer เรียกเข้ามาเนี่ยได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ในปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่เราจะพยายามดันไปถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับในแง่ของความพร้อมของอะไหล่เนี่ยตะกี้คุณคุณกิติคุณกิติศักดิ์บอกว่า มีอยู่ประมาณร้อยล้าน แต่เรายังสั่งเข้ามาเพิ่มเพิ่มเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเข้าใจว่าในเร็ววันนี้น่าจะถึงประมาณ ร้อยห้าสิบ ล้านนะครับ ก็น่าจะเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ อันนี้คืออะไหล่ที่นี่เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าที่อยู่ที่dealer ก็มีอีกจำนวนหนึ่งอีกก้อนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้อะไหล่ทั้งหลายนะครับ เรามีความมั่นใจนะครับ ที่จะให้บริการกับลูกค้าได้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจุดต่อไปนะครับ เดี๋ยวเดินกลับเข้าไปชมใน service นิดนึงนะครับ จะมีในส่วนของเวิร์กช็อปนะครับที่เป็น Training Facility นะครับ รวมถึงที่เป็นเวิร์กช็อปที่เป็นซ่อมรถนะครับ ครับผมเดินเข้ามาในจุดนี้นะครับ ก็จะเห็นสิ่งที่แปลกหูแปลกตาอีกอย่างนะครับเอ่อเราจะทราบว่าฮุนไดทำรถ เอม พี วี นะครับ รถ Passenger Car นะครับ รถ มี เอส ยู วี อะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าด้านซ้ายของผมนะครับ เราจะมีรถ Commercial Vehicle ด้วย Commercial Vehicle คันนี้มีความพิเศษยังไง เดี๋ยวให้คุณพรณิตนะครับ เป็นคนอธิบายให้ฟังครับ
สวัสดีครับ ก็ รถคันนี้นะครับเอ่อชื่อว่า เอช ดี เจ็ดสิบสอง จี ที อี วี นะครับ เป็น light truck สี่ล้อนะครับ สมรรถนะ สี่จุดห้า ถึง หกจุดสอง ตันนะครับ พละกำลังสูงสุดนะครับ หกร้อย เอ่อ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ ทำความเร็วสูงสุดได้ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เอ่อรถคันนี้นะครับเอ่อติดตั้งแบตเตอรี่นะครับลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะครับ ขนาดความจุ เก้าสิบห้า กิโลวัตต์นะครับ มีโหมดการขับขี่ สอง โหมดนะครับ เป็นโหมด power แล้วก็ eco นะครับ ระยะทางเนี่ยได้มากกว่า สามร้อย กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ชาร์จนะครับเอ่อรถคันนี้นะครับเป็นไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มี daytime running light ด้วยนะครับ <coughs> กระจกมองข้างนะครับจะอยู่ที่ประตูนะครับ มี cruise control แล้วก็ central lock นะครับ เป็นช่วงล่างแบบ taper leaf นะครับ ลดเสียงรบกวนขณะขับขี่นะครับ แล้วก็รองรับการติดตั้งนะครับ body ขนาด สี่จุดหนึ่ง เมตรครับ ขอบคุณครับ
ครับก็รถคันนี้ครับไม่ใช่เป็นรถสี่ล้อเล็กธรรมดา มันคือสี่ล้อเล็กไฟฟ้านะครับ แล้วเรามีอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ คันนะครับ ซึ่งก็ได้เริ่มใช้งานจริงไปบ้างแล้วนะครับ รถคันนี้ครับก็เป็น commercial vehicle อาจจะเป็นอีกธุรกิจหนึ่งของฮุนไดในอนาคตนะครับ ถัดมาครับด้านหลังเนี่ยผมจะมีชื่ออยู่แล้วนะครับ ว่าตรงนี้จะเป็น training center นะครับที่เป็นการเรียกว่าอบรมแบบ hands on นะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำและนำเสนอนะครับ ก็คือห้องด้านขวาของผมครับ ห้องนี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็นห้อง อี วี Overhaul นะครับ ซึ่งสามารถที่จะทำในการ เอ่อเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ของรถยนต์ฮุนไดเนี่ยเป็นแบตเตอรี่แบบ Cell to Module to Pack เพราะฉะนั้นมันจะสามารถเวลาซ่อมเปลี่ยนเป็นโมดูลได้ ไม่ได้จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งแพ็ค เดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำอาจารย์ประกิตอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อนำเสนอ อี จี เอ็ม พี ในห้องนี้นะครับ อี จี เอ็ม พี คืออะไร เดี๋ยวแนะนำให้ฟังครับ
อ่ะยินดีต้อนรับอีกรอบนึงนะครับ ในส่วนที่สองคือในส่วน ไฮไลท์สำคัญของห้องนี้ก็คือเราเรียกว่าห้อง อี วี Overhaul ห้องนี้นะครับเป็นห้องที่ใช้ในการ Overhaul แบตเตอรี่ High Voltage นะครับ เราหลังจากที่เราถอดจากรถฝั่งตรงข้าม เรามาทำการ Overhaul ข้างในนะครับ เดี๋ยวเชิญด้านในก่อนครับ โทษทีนะครับ สิ่งที่ทุกท่านเห็นอยู่ด้านหน้านะครับ เราเรียกว่าชุด อี จี เอ็ม พี ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มเดียวกับ Ioniq ไฟว์ นะครับที่ที่วิ่งอยู่บนท้องตลาดในปัจจุบันนี้ที่เมืองนอกนะครับ แล้วก็ทั้งหมดของชุด Ioniq ไฟว์ ถูกแสดงให้เห็นเป็นตัวเปลือยอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านเห็นนี้มันคือ Training Material ที่เราไว้ใช้ในการอบรมพนักงานช่าง อี วี ของเรานะครับ นอกจากการศึกษาข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับ เรายังมีเครื่องอีกตัวหนึ่งที่มันมีความจำเป็นที่เราต้องใช้ อันนี้เราเรียกว่า balancing นะครับ หลังจากที่เราถอดแบตเตอรี่จากรถ High Voltage เรียบร้อย เราจะเข้ามาสู่เครื่องตัวนี้ในการ balance แบตเตอรี่ แล้วก็ชาร์จไฟแบตเตอรี่ ก่อนที่จะประกอบกลับเข้าไปสู่แพ็คของแบตเตอรี่โดยตรง แล้วถึงจะประกอบเข้ากับรถยนต์ นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของห้องนี้ทั้งหมดจำเป็นจะต้องเป็นห้องแอร์แล้วก็ปลอดฝุ่น เนื่องจากว่าแบตเตอรี่ค่อนข้าง sensitive กับฝุ่นและความความชื้นหรือความสกปรก เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องใช้ห้องนี้ในการ overhaul แล้วใช้เป็น function room ในการสอน อี วี Technician ของเราในอนาคตนะครับ อันนี้คือส่วนรายละเอียดทั้งหมดของเกี่ยวกับ อี วี นะครับ
สิบสิบหกช่องซ่อมครับเรียนเชิญคุณยศวีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมขออนุญาตนำเสนอในเรื่องของ Workshop Zone นะครับ Workshop Zone ของเราเนี่ยอยู่บนพื้นที่ หนึ่งพัน ตารางเมตรนะครับหนึ่งหนึ่งใน หนึ่งพัน ตารางเมตรเนี่ยเราแบ่งเป็นโซนอยู่ สอง ชนิดนะครับ โซนแรกจะเป็นระบบที่รองรับการ repair ของตัวเครื่องยนต์ ไอ ซี อี นะครับ หรือเครื่องยนต์สันดาปภายในนะครับ อีกโซนหนึ่งด้านขวาของท่านสื่อมวลชนนะครับ จะเป็นในเรื่องของโซนของรถไฟฟ้านะครับ ซึ่งเราอยากนำเสนอว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดในเรื่องของ standard ใหม่ของระบบ จี ดี เอส ไอ นะครับ เราจะถูก include ระหว่างตัว ไอ ซี อี Repair Shop กับ อี วี Repair Shop นะครับ ไว้ในพื้นที่เดียวกันเพื่อรองรับในอนาคตของแผนเศรษฐกิจที่จะปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับโทษทีครับ ปี ปี สามสิบ นะครับของคริสตศักราชเนี่ยเราจะถูก run โปรแกรมให้มี อี วี เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเป็นหน้าที่ของเราเราต้องทำการบ้านในเรื่องของเตรียมในเรื่องของเวิร์กช็อปที่สามารถจะ ทำการตรวจซ่อมของระบบ อี วี ได้นะครับ โดยเรามีในเรื่องของ อี วี เนี่ยนะครับมีสอง section คือ Passenger Car กับ Commercial Car ที่ท่านสื่อมวลชนได้เห็น ในสถานที่นี้จะรวมถึงการเป็น main หลักในการซ่อมในรถลูกค้าของเราเพื่อตอบสนองความมั่นใจของลูกค้านะครับ Retail Service ซึ่งทุกท่านนะครับผ่านการอบรมมี Certify จาก HMC นะครับรวมถึงในบางท่านขออนุญาตคนแรกชื่อน้องชัยรัตน์เนี่ยจะเป็นคนที่ได้รางวัลแล้วก็ไปแข่ง Silver Cup นะครับหนึ่งในนั้น ซึ่งจะเป็นเครื่องตอกย้ำว่าทีมงานของเราเนี่ยเป็นค่อนข้างเป็นทีมงานที่คุณภาพผ่านการอบรมชั้นสูงจาก HMC นะครับถัดมาท่านจะเห็นว่านะครับเรามีเครื่องมือตัวตัวหนึ่งที่อยากจะ present เราเรียกว่า จี ดี เอส Mobile นะครับ จี ดี เอส Mobile จี ดี เอส ย่อมาจาก Global นะครับ Diagnosis นะครับ System นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัววิเคราะห์ ตรวจเช็คกับรถลูกค้า ประโยชน์ของมันคือ อุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยจะทำงานผ่านเราตัวเรียกตัวนี้ว่าตัว วี ซี วี ซี ทู นะครับ ผมเข้าใจว่าพี่ๆสื่อจะทราบอยู่แล้ว รถยนต์ทั่วไปเนี่ยตอนนี้มีระบบ โอ บี ดี ทู ในการ Connect ระหว่างเครื่องมือพิเศษกับตัวรถ ตัวนี้จะเป็นตัวลิงก์ข้อมูลนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ เหมือนการ detect ข้อมูลจากกล่องดำเครื่องบิน นะครับ ตัวนี้ Connect เข้าไปแล้วจะสามารถอ่านข้อมูลทั้งหมดของรถยนต์คันนั้นนะครับ สิ่งที่ลูกค้าได้คือการประหยัดเวลานะครับ สั้นลงในการเข้าปัญหา นอกจากตัวนี้เองเนี่ยเป็นเครื่องมือ mobile สามารถ Connect ได้แล้วนะครับ ทาง HMC ยัง develop ในเรื่องของ Remote Diagnosis System นะครับ ในอนาคต เครื่องมือตัวนี้จะถูกลิงก์เข้ากับ HMC ในเคสที่ลูกค้ามีปัญหาแล้วตัวนี้ ไม่สามารถจะเจาะลึกในเรื่องข้อมูลในเชิง Data เราจะมีทีม Standby Remote จาก HMC นะครับ Quality Team สามารถที่จะลิงก์กัน on time นะครับ สิ่งนี้จะตอกย้ำประโยชน์สำหรับลูกค้าคือ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน HMC ผู้ผลิตรถจะดูแลลูกค้าทุกท่านเหมือนครอบครัวเดียวกันและ short time นะครับ
อยากจะนำเสนอ Hyundai Smart Kiosk นะครับ Hyundai Smart Kiosk คืออะไรเห็นตู้เหมือนตู้จดหมายมันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณอนุตราให้ข้อมูลนิดนึงครับ
ค่ะ ไว้ต้อนรับลูกค้านะคะ ด้วย solution การฝากและรับกุญแจแบบบริการตัวเองที่ทันสมัย ปรับเปลี่ยนรูปแบบการรับส่งรถแบบเดิมๆนะคะ ตู้ kiosk ของเราพร้อมให้บริการทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้านะคะ ด้วยฟังก์ชันที่ทันสมัยแต่ง่ายดาย ลูกค้าจะได้รับ คิว อาร์ Code ทาง ไลน์ เอส เอ็ม เอส หรืออีเมล นำมาสแกนเพื่อเข้าถึงกล่องรับกุญแจ กล่องกุญแจไว้ให้เจ้าหน้าที่นำรถเข้ารับบริการ เป็นการสัมผัสประสบการณ์ใหม่จากศูนย์บริการที่ทันสมัยสะดวกปลอดภัย ตอบโจทย์ลูกค้าในปัจจุบันค่ะ
ครับลูกค้าจะต้องการที่จะนำรถเข้ารับบริการในช่วงเวลานอกเวลาทำการนะครับ ลูกค้าสามารถเข้ามาแจ้งเรานะครับ แล้วเราจะส่ง generate คิว อาร์ code ไปให้ พอลูกค้า generate ได้ได้รับ คิว อาร์ code ลูกค้าสแกนปุ๊บนะครับ มันก็จะเปิดช่องนั้นนะครับ แล้วก็เอากุญแจวางเลยนะครับ ต้องการทำอะไรเดี๋ยว เอส เอ นะครับ พอวันรุ่งขึ้นตอนเช้า เอส เอ มาปุ๊บ เอส เอ จะได้ คิว อาร์ เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาสแกนแล้วก็หยิบกุญแจออกไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะสื่อสารกับลูกค้าว่าลูกค้าต้องการซ่อมบำรุงอะไรยังไงบ้าง พอเสร็จนะครับ ลูกค้าก็สามารถโอนเงินจ่ายต่างๆนะครับ ตาม payment ออนไลน์ต่างๆนะครับ แล้วตัว เอส เอ ก็จะเอากุญแจกลับมาเก็บที่เดิม สแกน คิว อาร์ code ลูกค้ากลับมาสแกน คิว อาร์ code แล้วก็ขับรถกลับไปได้เลย รถก็จะถูกจอดอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการบริการที่ให้ความสะดวกสบายกับลูกค้ามากที่สุดนะครับ เปิดไงวะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ห้อง Dialog Reception ห้องนี้ถูก set up ขึ้นภายใต้วัตถุประสงค์ เพื่อสร้างความมั่นใจและเพิ่มประสบการณ์งานบริการให้กับรถยนต์ ลูกค้ารถยนต์ฮุนไดทุกท่านนะครับ และต่อจากนี้ไปลูกค้ารถยนต์ฮุนไดทุกท่านจะได้สัมผัสประสบการณ์ การตรวจสอบรถยนต์แบบ สามร้อยหกสิบ องศา โดยเป็นการตรวจสอบร่วมกับผู้เชี่ยวชาญที่พร้อมให้คำแนะนำงานบริการโดยละเอียดและโปร่งใส เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าว่าปัญหาที่เกิดขึ้น ปัญหาหรืออาการที่เกิดขึ้นทางเราสามารถแก้ไขได้รวดเร็วและตรงจุดนะครับ อีกทั้งลูกค้ายังสามารถที่จะตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมกับรถยนต์ของท่าน โดยทางเรามีผู้เชี่ยวชาญที่พร้อมให้คำตอบ ต่อทุกข้อซักถามโดยชัดเจนขอบคุณครับ
ครับเพราะฉะนั้นในส่วนของ Dialog Reception จะสังเกตเห็นว่าตัวลิฟต์จะมีความแตกต่างจากลิฟต์ที่อยู่ในศูนย์บริการนะครับ จะเป็นลิฟต์แบบยกทั้งคันขึ้นนะครับ เพื่อที่จะสามารถเดินชมกับลูกค้าได้รอบคันนะครับเอ่อแล้วก็ เอส เอ ก็สามารถชี้แจงกับลูกค้าว่าสิ่งที่จะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือว่าได้รับการ service มีอะไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่ เอส เอ จะตรวจร่วมกับลูกค้านะครับ เพื่อเอ่อเพิ่มความโปร่งใส แล้วก็เพิ่มความเป็นมืออาชีพนะครับของการให้บริการของเอ่อกับกับพนักงานของเรานะครับ ที่ให้ต่อลูกค้าฮุนไดนะครับ และนี่คือทั้งหมดนะครับของ H-SPACE ในวันนี้นะครับ